สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็นำวิธีการที่ว่าเราจะปรับระบบนิเวศนะคะ เกี่ยวกับอาหารหอยนะคะทำอย่างไรที่เราจะปรับระบบให้พอเพียงต่อหอยนะคะ วันนี้เราก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เทคนิคดีๆเอามาฝากกันค่ะ เวลาที่ว่าเราเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองเยอะๆเนี่ย เราจะทำยังไงให้มีอาหารเพียงพอและพอเพียงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการปรับระบบนิเวศของที่ฟาร์มเราได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวติดตามชมกันมาทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่าการที่ว่าเราเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองเนี่ย เขาว่าจะกินกันเก่งมากเลยนะคะ แล้วเวลาที่ว่ากินกันเก่งแบบเนี้ยน่ะ คนที่เป็นมือใหม่ที่ว่ากำลังเริ่มต้นหัดเลี้ยงตอนนี้นะคะ ตอนแรกๆใหม่ๆก็อาจจะเลี้ยงได้อยู่นะคะ พอหอยเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็คือว่าอาหารเริ่มจะไม่เพียงพอละ ทำให้หลายคนก็อาจจะมีแบบล้มเลิกกันไปนะคะ เลิกเลี้ยงกันไปก็มีนะคะ เท่ากับว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะนำเทคนิคดีๆเอามาฝากทุกๆคนนะคะว่า เวลาที่ว่าเราเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นเนี่ย ถ้ามันมีเพิ่มในปริมาณที่เยอะๆแล้วอาหารไม่เพียงพอ เราจะต้องมาปรับระบบนิเวศยังไงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะว่าเวลาที่เราปรับระบบนิเวศเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เราก็จะมาถ่ายให้ดูก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วอะที่ว่าเราเลี้ยงเอาไว้เนี่ยหลายๆกระชังก็เราใช้วิธีแบบไหนนะคะ เมื่อก่อนเราก็เป็นมือใหม่ที่ว่าเคยหัดเลี้ยงเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอเราเลี้ยงไปแรกๆอะก็คือว่าอาหารก็ยังเพียงพออยู่นะคะ เพราะว่าปริมาณหอยอะก็ยังมีน้อยอยู่ยังไม่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอนนี้เราก็เลี้ยงขึ้นมาแบบเป็นฟาร์มนะคะ ก็ทำให้หอยเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีพ่อแม่พันธุ์เยอะขึ้น ทีเนี้ยก็ทำให้อาหารเราไม่มีเพียงพอต่อความต้องการของหอย แล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไง เมื่อก่อนเนี้ยก็คือว่ากระชังทั้งหมดนะคะ รวมทั้งบ่อปูนนี่นะคะ เราก็จะใส่หอยหวานญี่ปุ่นสีทองไว้หมดเลย แล้วทีเนี้ยทำให้อาหารเนี่ยไม่เพียงพอเพราะว่าเขากินเก่งกันมากค่ะ ใส่ผักตบไปเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ทีนี้เราก็เลยเริ่มที่ว่าจะมาทำหอยหวานญี่ปุ่นสีทองทางด้านนี้นะคะ ก็คือว่าจะมีกระชังทั้งทั้งสองแถวทางด้านนู้นนะคะ สองแถวก็คือเราจะแบ่งเลย แบ่งว่าสองแถวเนี่ยสองแถวเนี่ยเราก็จะเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองนะคะ ส่วนสองแถวนี้นะคะ สองแถวนี้เราก็จะมีเอ่อ กระชังแล้วก็จะมีบ่อปูนนะคะ ซึ่งเราจะใส่ เราจะใส่หอยนะคะ หอย หอยที่เป็นหอยขมเนี่ยค่ะ ลงไป อันนี้จะมีดินด้วยนะคะ บ่อนี้จะมีดินด้วย แล้วเราก็จะเลี้ยงผักตบนะคะ ไปตลอดทั่วทั้งแถวทั้งแนวเลยแบบนี้เลย ซึ่งก็จะไม่ใช่แค่เลี้ยงผักตบชวาเฉยๆนะคะ เราก็จะมีหอยขมด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็ยังมีปลาสลิดด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสองแถวนี่นะคะ ก็จะมีปลาสลิดค่ะ ถ้าเป็นบ่อปูนเนี่ยก็จะเป็นบ่อปลาสลิดทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีเลี้ยงผักตบชวาไว้ด้วย ส่วนทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระชังที่ว่าเราเลี้ยงผักตบชวา แล้วก็จะมีหอยขม แล้วก็ยังมีปลาสลิดด้วยนะคะ ปลาสลิดนี่เราจะใส่เอาไว้ขยายพันธุ์บ่อหนึ่งประมาณแค่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วก็นี่เราก็ต้องมาแอบถ่ายแบบนิ่งๆเนียนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะอยู่ยอมให้ถ่ายค่ะ ก็ต้องรอนิดนึง ถ้าอยากเห็นเขาก็ต้องหว่านอาหารลงไปนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะออกมากินอาหารกันพวกปลาสลิดเนี่ย เราก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ว่าเราเลี้ยงในกระชังแบบนี้นะคะ มีดินด้วย น้ำก็จะใสๆ แล้วก็ยังมองเห็นหอยขมด้วยนะคะ หอยขมก็จะเลี้ยงรวมกันอยู่ในบ่อปลาสลิดนี่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะก็ยังมีผักตบชวา เพราะว่าผักตบชวาช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เวลาที่ว่าเราเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยด้วยเนี่ย ก็คือว่าช่วยปรับระบบนิเวศในน้ำได้อย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าผักตบขยายพันธุ์ได้เยอะๆ เราก็นำไปเลี้ยงหอยได้เลยค่ะ ไปเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองนะคะ อันนี้ ก็เท่ากับว่าเราก็ทำแบบเป็นระบบหมุนเวียนนะคะ เป็นหมุนเวียนน้ำด้วยค่ะ ก็เป็นระบบน้ำวน น้ำก็จะใสเจ๋วแบบนี้ค่ะ มองเห็นตัวปลาว่ายไปว่ายมาเลย แล้วนี่ก็เป็นระบบที่ว่าเราปรับขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าผักตบชวาที่ว่าเราจะต้องมีใส่ให้เขาอย่าง อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลาด้วยนะคะ
นอกจากผักตบชวาแล้วเราก็ยังมีแหนแดงนะคะ นี่ เราก็จะเลี้ยงแหนแดงเอาไว้ด้วยค่ะ นอกจากแหนแดงแล้วก็ยังมีต้นชายานะคะ ต้นชายาที่ว่าใช้สำหรับเป็นอาหารหอยนะคะ เราก็มีปลูกเอาไว้หลายต้นเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราก็ใช้วิธีที่ว่าเราจะ ปรับระบบยังไงเพื่อที่ว่าจะให้อาหารเพียงพอต่อความต้องการของหอยหวานญี่ปุ่นสีทองของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่เรานำมาบอกเทคนิคในการปรับระบบนิเวศนะคะ ในการเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองทำอย่างไรให้อาหารเพียงพอนะคะ ซึ่งอาหารที่ว่าเราบอกก็จะมีเกี่ยวกับผักตบชวา แล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้านอย่างเช่นผักไชยา แล้วก็แหนแดงนะคะ แล้วก็ดอกจอกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วที่สำคัญก็ยังมีผักบุ้งจีนที่เราปลูกเอาไว้ แล้วก็ยังมีผักบุ้งไทยที่ว่าอยู่ตามแถวกลางท้องทุ่งนาก็ยังสามารถนำมาเลี้ยงหอยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะปรับระบบให้เพียงพอต่อความต้องการของหอยนะคะ ก็คือว่าเราก็อาจจะต้องเลี้ยงผักตบชวาเพิ่มขึ้น โดยที่ว่ามีกระชังอยู่คนละแถวคนละแนวกันแบบนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราเอาไปใส่บดนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราใส่หอยหวานญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ่ะ ก็เราก็จะไม่มีผักนะคะ เอามาเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทอง ซึ่ง ผักตบชวาเราก็ต้องเป็นตัวช่วยในการเพิ่มออกซิเจนน้ำด้วยนะคะ อันนี้เราก็นำมาบอกนะคะ เป็นแนวทางเผื่อใครจะเอาไปปรับใช้นะคะ ในระบบฟาร์มเลี้ยงของตัวเองที่ว่าเป็นระบบกระชังบกแล้วก็บ่อปูนซีเมนต์นะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับการเลี้ยงบ่อที่ว่าเป็นบ่อดินนะคะ ซึ่งบ่อดินเขาก็จะมีอาหารที่ว่าเพียงพอสำหรับหอยหวานญี่ปุ่นสีทองของเขาอยู่แล้วสำหรับคนที่ว่าเลี้ยงกระชังบก ก็คือว่าเอ่ออาหารที่ยังไม่เพียงพอนะคะ ปริมาณไม่เพียงพอต่อหอยหวานญี่ปุ่นสีทองที่ว่าเขาจะกินกันนะคะ เราก็ลองเอาระบบเนี้ยไป ลองปรับใช้ดูนะคะ ก็คือ หนึ่งยังได้หอยขมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ หอยขมถ้าเราเลี้ยงนะคะ เราใส่ดินลงไปแล้วเลี้ยงหอยขมด้วย หอยขมก็จะขยายตัวแล้วเราก็สามารถที่ว่าจะนำมาสร้างรายได้ด้วย ก็คือสามารถที่จะมาสร้างรายได้แล้วก็ขายได้ด้วย แล้วก็ยังมีปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดที่เราเลี้ยงเอาไว้ในกระชังหอยขมกระชังผักตบชวาที่ว่าเราเลี้ยงไว้สำหรับให้หอยหวานญี่ปุ่นสีทองกินนี่เลยค่ะ ก็คือว่าเรายังจะได้ รายได้ขึ้นมาอีกสองทางก็คือ เราอาจจะได้รายได้จากหอยขม แล้วก็รายได้จากการเลี้ยงปลาสลิดด้วยนะคะ ซึ่ง กระชังเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับไม่ให้มันว่างเปล่า ไม่ใช่เฉพาะเลี้ยงแต่ผักตบชวาอย่างเดียวนะคะ ก็อย่างทางเนี้ยทางเนี้ยเราก็อาจจะเลี้ยงแต่ปลาสลิดอย่างเดียวเพราะว่าบ่อปูนเนี่ยเราไม่ได้ใส่ดินลงไปนะคะ อาจจะมีบางบ่อเหมือนกันที่ว่าเราใส่ดินลงไป แต่ว่าเราก็ไม่ได้เลี้ยงหอยขมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งทางด้านกระชังกระชังทางด้านนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยงหอยขม ซึ่งทุกกระชังเราก็จะใส่ดินลงไปก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำถามว่าทำยังไงก็คือละลายน้ำแล้วก็แล้วก็ตีน้ำนะคะ แล้วเวลาที่ว่าดินเหนียวเขานอนก้นนะคะเขาก็เขาก็จะกระจายตามบ่อของเขาไปเองนะคะ แล้วก็จะทำให้ผักตบชวางดงาม เพราะว่า เขาเรียกว่ามีธาตุ ธาตุและก็สารอาหารจากดินนั่นเองนะคะ แล้วก็ ทำให้สัตว์น้ำอยู่ได้ด้วยระบบนิเวศด้วยนะคะ อันนี้เราก็นำมาบอกเป็นแนวทางนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ